วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินสายไฟบนเพจบอร์ด ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับเพื่อนๆนี่นะครับบอร์ด ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ก็จะเป็นบอร์ดนี้นะครับเขาจะทำมาพอดีนะนี่นะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ครับอันนี้คือเป็นบอร์ดที่ไม่ได้ย้าย volume นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นระยะ volume ก็จะประมาณขนาดนี้ครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีตามที่เห็นนี่นะครับบอร์ด ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที สาย เอ ยู เอ็กซ์ ครับเป็นแบบสายซึ่งตรงนี้จะสะดวกมากเลยนะครับเพื่อนๆสวิตช์โยกครับหลอดไฟ power ซึ่งผมได้ทำไว้แล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำหลอดไฟ power ไม่เป็นนะครับให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนนะสวิตช์กดติดปล่อยดับครับผมได้ต่อสายเอาไว้แล้วนะครับซ็อกเก็ต ดี ซี ครับตัวนี้จะเอาไว้ชาร์จไฟนะครับวัดแบตครับตัวนี้จะเป็นวัดแบตแบบขีดวัดแบตแบบขีดเนี่ยเราสามารถเลือก S ได้ตามนี้นะครับซึ่งค่า default ของเขาเนี่ยเขาจะมาเป็น หนึ่ง เอส นะครับเพื่อนๆใช้กี่ S ก็สามารถปัดกีได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆจะเลือกกี่ S นะครับแล้วก็เอาเอาตะกั่วที่ที่เขาปัดกีมาตรงที่ หนึ่ง เอส เนี่ยออกนะครับเพื่อนๆก็เอาไปปัดกี S ตามที่เพื่อนๆต้องการได้เลยนะครับนี่นะครับตัวนี้ผมใช้เป็นแบบขีด step down ครับ step down จะใช้ต่อกับหลอดไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นแสงสว่างให้สำหรับเพจนะครับตัวนี้นะครับอุปกรณ์ทั้งหมดจะมีดังนี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปติดตั้งอุปกรณ์ลงบนเพจก่อนนะครับแล้วผมจะมาพาเพื่อนๆเดินสายไฟกันนะครับไปกันเลยเดี๋ยวเราจะเตรียมสายไฟมาสองเส้นแบบนี้นะครับเส้นหนึ่งมาที่สวิตช์นะครับและอีกเส้นหนึ่งไปที่แบตเตอรี่นะครับอ่าเราก็จะวัดแบบนี้นะครับว่าสายไฟมาที่สวิตช์เนี่ยยาวขนาดไหนนะครับแล้วเราก็จะวัดไว้นะอ่าเราก็จะวัดคร่าวๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปอกสายนะครับแล้วพับเข้าแบบนี้นะครับมันก็จะได้สองเส้นนะครับแบบนี้โอเคครับเดี๋ยวผมปอกสายแป๊บนึงนะเมื่อเราได้สายไฟแบบนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปัดกีลงไปที่ขั้วบวกของซ็อกเก็ต ดี ซี นะครับตรงกลางจะเป็นขั้วบวกของซ็อกเก็ต ดี ซี นะครับ นี่นะครับขั้วกลางจะเป็นขั้วบวกของซ็อกเก็ต ดี ซี นะครับส่วนขาด้านนอกเนี่ยจะเป็นขั้วลบนะครับเดี๋ยวเราจะเดินสายบวกก่อนนะครับเดี๋ยวสายลบเราจะเดินทีหลังนะครับต่อมาเราจะใส่ท่อหดครับแบบนี้นะ ต่อมานะครับทำการเดินสายไฟบวกเข้าที่ขา off ของสวิตช์นะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปแบบนี้นะแล้วเข้าที่ขา off นะครับขานี้จะเป็นขา off นะครับเพื่อนๆเมื่อเราตัดสายไฟและปอกสายไฟเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินสายไฟบวกเข้าที่ขา off นะครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับสายไฟบวกของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับขาข้างหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าที่วัดแบตแบบนี้นะครับเพื่อนๆแบบนี้นะเพื่อที่จะจ่ายไฟเข้าที่วัดแบตตัวนี้นะครับเดี๋ยวกาวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินมาเข้ากับตัวนี้นะครับตัดแล้วก็ปอกเลยครับ ต่อมานะครับ ปัดกีสายไฟบวกของสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับ เข้าที่ตัววัดแบตนะครับ เมื่อเรากดสวิตช์กดติดปล่อยดับตัวนี้นะครับ ไฟก็จะจ่ายมาที่ตัววัดแบตตัวนี้นะครับ ซึ่งอีกขาหนึ่งของกดติดปล่อยดับเนี่ย เราจะต้องเข้าที่สวิตช์ขา on นะครับ แบบนี้ ในส่วนของ step down นะครับ step down เนี่ย เดี๋ยวผมจะติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะจ่ายไฟให้หลอด แอล อี ดี เนี่ยยาวมาพันมาฝั่งนี้นะครับ อ้อมมาฝั่งนี้นะ อธิบายในส่วนของ step down นะครับเพื่อนๆ step down เนี่ยเขาจะมีลูกศรบอกนะครับว่าไฟเข้าฝั่งไหนนะครับ ลูกศรตัวใหญ่นี้นะครับ ชี้ไปด้านนี้แสดงว่าไฟเข้าด้านนี้นะครับ ก็คือขาเข้าบวกไฟขาเข้าลบนะครับ ขาออกก็จะเป็นตัวนี้ฮะบวกลบ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำการต่อหลอด แอล อี ดี เข้ากับสองขั้วนี้นะครับ ให้เพื่อนปรับไฟก่อนนะครับ ปรับไฟเสร็จแล้วก็ใช้มิเตอร์วัดไฟว่าไฟออกมาเท่าไหร่นะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็โอเคใช้ได้นะครับ ข้อควรระวังก็คือเราจะต้องวัดไฟก่อนที่เราจะต่อหลอด แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ปรับไฟให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วก็ต่อหลอด แอล อี ดี ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะเติมตะกั่วไว้ที่ step down นะครับ ทั้งขาออกแล้วก็ขาเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเช็คไฟนะครับ ว่าไฟที่ออกมากี่โวลต์นะครับ หลอดไฟมารุมของเรานะครับ ที่เดินไว้ใต้เพจเนี่ย เราต้องการที่ สิบสอง โวลต์นะครับ การจ่ายไฟนะครับ ลูกศรตรงนี้นะครับ จะเป็นทิศทางการไหลของไฟนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ in นะครับ นี่คือ out นะครับ ก็คือไฟจะไหลไปด้านทางด้านนี้นะครับ มาวัดแรงดันที่จะออกจาก step down นะครับ เราต้องการที่ สิบสอง โวลต์นะ นี่ครับ สิบสอง โวลต์ ผมได้ปรับไว้แล้วนะครับ นี่ฮะ เมื่อเราได้ สิบสอง โวลต์ก็คือเพียงพอกับการที่จ่ายให้หลอดไฟมารุมของเรานะครับ ที่จะให้แสงสว่างใต้เพจของเราเนาะ เมื่อเราได้แรงดันตามที่ต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งลงไปที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ติดตั้งลงไปที่เพจตรงนี้นะ โดยใช้ปืนกาวยิงนะ นี่นะครับเพื่อนๆ ขั้วลบของ step down นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้กับวัดแบตนะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี เราก็จะมาพ่วงกับตัวนี้นะครับ เป็นแบบนี้ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เพราะว่าทำงานตอนกลางคืนนะครับ มันก็จะมืดหน่อย เดี๋ยวกาวเราจะใช้จุดเดียวกันแบบนี้นะครับ เราก็จะวัดแล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็กาวของหลอด แอล อี ดี เราจะใช้ร่วมกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆ อ่า นี่ครับ เราจะใช้กาวตัวเดียวกันแบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงไหน ให้เพื่อนๆคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราเดินสายลบของ step down เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินสายบวกกันนะครับ เพื่อที่จะไปเข้าที่สวิตช์ฝั่ง on ของสวิตช์โยกนะครับ เขาก็จะไปเข้าที่สวิตช์ฝั่ง on มันจะมันจะดูยุ่งเหยิงหน่อยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเขาจะไปเข้าที่สวิตช์ฝั่ง on แบบนี้นะครับ ตัดเสร็จแล้วเราจะปอกไว้นะครับ แล้วเราจะเตรียมสายมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ สายตัวนี้นะครับจะเป็นสายไฟที่จ่ายให้กับแอมป์จิ๋วของเรานะครับ เราจะสอดท่อหดเข้าไว้นะครับ แบบนี้นะ เพื่อที่เราปัดกีเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเป่าท่อหดเข้าไป ต่อมานะครับเราเราจะปัดกีทั้งสี่เส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์กดติดปล่อยดับ หลอดไฟ power step down ที่จ่ายให้ไฟมารุมนะครับ แล้วก็แอมนะครับทั้งหมดก็จะเป็นสี่เส้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปัดกีเข้าที่ขา on ของสวิตช์โยกนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเวลาไปปัดกีแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ผมก็ได้ปัดกีสายตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นสาย step down สายไฟ power สายเดินไปแอมแล้วก็สายที่วัดแบตนะครับ ก็เป็นสี่สายที่เข้าตรงนี้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์ on เสร็จปุ๊บเนี่ย ไฟก็จะติดขึ้นนะครับ วัดแบตก็จะติด ไฟก็จะจ่ายไปที่แอมนะครับอ่าประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เมื่อเรากดเช็คแบตปุ๊บ ไฟก็จะจ่ายเข้าวัดแบต วัดแบตก็จะแจ้งสถานะว่าไฟเหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บสายตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวหยอดกาวให้มันตรง ให้มันดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ เพื่อนๆเดินสายไฟตามที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับ มันไม่ได้ตายตัวนะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะ เอาที่มันดูเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ ให้มันดูเรียบร้อยหน่อย ให้มันดูตรงๆ ให้มันดูมองแล้วดูสบายตาหน่อยครับจะเดินเส้นเดียวกันก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะครับ ผมอาจจะทำเร็วไปก็เพื่อนๆคอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะ งานวันนี้เป็นเพจไฟของ ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับเพื่อนๆ เป็นวัดแบตแบบขีดนะ ส่วนไฟที่จ่ายเข้าวัดแบตก็จะเป็น สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆที่ผมได้ประกอบไว้นะ เพื่อนๆเก็บแบบไหนก็ได้ครับ ให้เพื่อนๆคิดว่าดูแล้วมันเรียบร้อยนะ ไม่ต้องตามผมก็ได้นะครับ เพราะว่าการเดินสายไฟเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับ ที่เพื่อนๆมั่นใจว่ามันเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆรัดตรงนี้อีกสักรอบดีกว่าครับ อ่าไว้หน่อยหนึ่งครับ ตัวนี้จะเป็นสายกาวครับ สายลบนั่นเลยครับ สายกาว ลองจัดสายดูนะครับ นี่นะฮะ อ่า โอเคครับ ไม่โดนสายเรานะ ต่อมานะครับ ตรงนี้เราก็เกือบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ใส่หลอดไฟมารุมเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะใส่หลอดไฟมารุมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเดินสายลบกันก่อนนะครับ สายลบเนี่ยเราจะมีไว้แล้วเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือสายลบที่มาหาวงจรตรงนี้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมสายลบอีกสองเส้นครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวัดตรงนี้นะครับ วัดไว้เพื่อตัดนะครับ ปอกสายไฟยาวหน่อยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะมัดรวมกัน จะเป็นสายกาวที่ไปหาแอมป์แล้วก็ไปที่แบตเตอรี่หนึ่งเส้นนะครับ สายไฟสองเส้นนี้ก็จะไปแอมป์เส้นหนึ่งแล้วก็ไปแบตเตอรี่เส้นหนึ่งนะครับ ใส่ท่อหดไว้หน่อยครับ เดี๋ยวเราจะทำการปัดกีลงไปนะครับ พยายามใช้ตะกั่วเยอะๆนะครับ จะได้ไม่มีปัญหาตามหลังนะครับเพื่อนๆ ใส่ท่อหดลงไปครับ สองเส้นนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆ สองเส้นนี้ก็จะเข้าแอมนะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ขั้ว เอ็กซ์ ที เข้าไปนะครับ เนี่ยนะฮะ เพื่อเชื่อมต่อกับแบตเตอรี่นะครับ ขั้ว เอ็กซ์ ที หกสิบ เขาจะมีเครื่องหมายบอกอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบนะครับเพื่อนๆ สังเกตง่ายๆคือเรียบเป็นบวก มนเป็นลบนะครับเพื่อนๆ กดเข้าไปแบบนี้ฮะ กดเข้าไปแรงๆ ก็จะได้แบบนี้ อ่า เดี๋ยวเราจะมาลองจ่ายไฟเข้ากันดูนะครับ เปิด อ่า ไฟ power ติดแล้วนะครับเพื่อนๆ เช็คแบต อ่า แบตเต็มนะครับเพื่อน สิบหกจุดแปด โวลต์นะครับ แต่ไม่ถึง สิบหกจุดแปด โวลต์นะฮะ สิบหก ลงมานิดๆนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเช็คที่ ที่ step down กันนะครับ ก่อนที่เราจะต่อหลอด แอล อี ดี เข้าไปนะ step down ก่อนนะครับ ว่าไฟออกเท่าไหร่ อ่า สิบสอง โวลต์นะครับเพื่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดสวิตช์แล้วก็ทำการต่อหลอด แอล อี ดี เข้าไปนะครับ ถอดไฟออก นำหลอด แอล อี ดี ของเราที่เราเตรียมมานะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นขนาด สิบสอง โวลต์นะครับเพื่อนๆ สายสีฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นสายบวกนะครับ สายสีขาวจะเป็นสายลบนะครับ ซึ่งสายไฟพวกนี้เนี่ยแต่ละร้านเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ตรวจสอบให้ดีก่อนนะครับ ว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวก เพราะว่าเขาใช้โค้ดสีคนละสีนะครับ ก็ต้องดูให้ดีก่อนที่ว่าจะทำการปัดกีลงไปนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการจ่ายไฟอีกรอบนึงนะครับ ว่าหลอด แอล อี ดี ของเราติดไหม นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูอีกรอบนึงนะ อ่า หลอดไฟของเราก็ติดแล้วนะครับ เพจตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดของหลอด แอล อี ดี นะครับ เพราะว่ามันเป็นขนาดเล็กนะ เขาก็ไม่ได้ทำไว้นะครับเพื่อนๆ ผมก็เดินตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเดินแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ ผมจะใช้กาวร้อนยึดนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นกาวร้อนแบบน้ำอีกทีนะ นี่ครับเพื่อนๆ ผมก็จะเดินสายไฟจาก step down นะครับ ขั้วบวกขั้วลบออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดินมาแบบนี้นะ เดินแล้วเข้าตรงนี้นะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามผมนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆเดินตามที่เพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ อันนี้มันค่อนข้างที่จะไม่สวยเพราะว่าทำให้เป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับ สองเส้นนี้ก็จะเป็นแอมนะครับเพื่อนๆ เมื่อเราแอมเข้ามาต่อแบบนี้สองเส้นนี้ก็จะจ่ายให้แอมนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ครับ สองเส้นนี้ก็จ่ายให้แอมก็คือลบกับบวกนะครับแต่แอมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ตอนติดตั้งดอกเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อง่ายต่อการติดตั้งนะตอนนี้ผมจ่ายไฟเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมาลอง test ไฟกันนะครับว่าไฟของเราจะสีเป็นไงนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะ นี่ครับเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟเสร็จปุ๊บเนี่ยไฟ power จะติดขึ้นนะครับเป็นไฟ power สีแดงนะครับแล้วก็ไฟต่างๆก็จะเป็นสี ice blue นะครับเพื่อนๆอ่าสีนี้เรียกว่าสี ice blue นะครับเพื่อนๆ เมื่อเรากดสวิตช์เช็คเช็คแบตนะครับกดแช่ไว้นะครับสถานะแบตเตอรี่ก็จะเด้งขึ้นแบบนี้นะครับแบบนี้เรียกว่าไฟเต็มนะครับเพื่อนๆเมื่อไฟลดลงมาประมาณหนึ่งขีดหรือสองขีดนี้ให้เพื่อนเสียบชาร์จได้เลยนะครับเมื่อเสียบชาร์จเต็มแล้วเนี่ยให้เพื่อนถอดไฟออกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองวัดไฟที่ปลายสายที่จะจ่ายเข้าแอมป์นะครับว่าจะได้กี่โวลต์นะสายสีแดงจะเป็นบวกสายดำจะเป็นลบ นี่ครับเพื่อนๆอ๋อได้ สิบหกจุดสาม นะครับเพื่อนๆก็คือไฟ สิบหกจุดสาม เนี่ยจะจ่ายเข้าไปที่แอมป์นะครับเดี๋ยวจะมาลองที่ชาร์จกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาลองสถานะการเสียบชาร์จนะครับตอนนี้ไฟที่ชาร์จจะเป็นสีเขียวนะครับเมื่อเราเสียบชาร์จ อ่าไฟสถานะจะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับตรงนี้คือไฟกำลังชาร์จเข้าแบตเตอรี่นะครับก็คือแบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับเพื่อนๆเมื่อถอดออกไฟก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ก็คือเราต่อถูกปกตินะครับนี่นะครับเพื่อนๆ ก็สำหรับการทำเพจ ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับเป็นเพจไฟของเราวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนหรือว่ามีคำถามยังไงก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะครับเพื่อนๆจะพยายามลงคลิปดีๆให้สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับตอนนี้ก็จะพยายามลงคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับเพื่อนๆยังไงฝากเพื่อนๆช่วยติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอมาแค่นี้ครับเพื่อนสวัสดีครับ